ไม่น่าเชื่อเลยจากพระมาเป็น อีกแบบเนี้ย ก็ต้องเรียกว่า เอออันนี้จังก็แล้วกันแพรรี่ วางตัวได้พอเหมาะพอควร ลุย แล้วถอย ถอยตรงที่ว่าพูดของโง่ มันเป็นการเตือนสติชาวพุทธเราอย่างหนึ่ง ว่าคุณเป็นชาวพุทธแบบไหน อาตมาจำได้เลยว่า เมื่อห้าสิบปีตอนอาตมาบวชใหม่ๆ ชงไม่มีนะ ไม่เคยได้ยินปู่ย่าตายายพี่น้อง ไปทำแก้ชงทำชง ไม่มีเจอแต่ชงกาแฟชงโอทิน แถวนี้แล้วก็เจอ เขาก็ทรมานมาอยู่ต่างประเทศ ไม่ได้อยู่ใกล้ครอบครัว นั่นก็เป็นคุกระดับหนึ่ง แต่ตอนนี้มาอยู่โรงพยาบาลไปไหนไม่ได้ก็อีกคุกอีกระดับหนึ่ง ว่าจะอยู่เท่ๆเนี่ย จะให้ไปไป ก็ลำบากใจ แต่ยังไงก็อย่าให้มีปะทะกันด้วยเรื่อง คนติดคุก อยู่ชั้นไหนชั้นไหนเลย อย่ามีคำว่านักโทษเทวดาแม่ก็มันบางทีก็ไม่อยากตามแต่ทุกช่องมันออกหมด เราก็จำเป็นต้องดูเปลี่ยนทนายเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่ แต่ วันนี้เล่นเอาทนายก็เขินเหมือนกัน จุ๊บได้ไม่ถือสา <laughs> ถ้า วันนี้ เกิดอัดรายการแล้ว รัฐมนตรีสองท่าน แรงงาน พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ฟังอยากจะบอกหน่อย ขอฝากท่านท็อปหรือว่าท่านรัฐมนตรี ช่วย พิจารณาหน่อยนะเห็นผ่านงบกันแล้วเนี่ย เพื่อจะผันงบมาดูแลคนชราคนพิการคนตกงานที่วัดสวนแก้ว อยู่เป็นพันๆชีวิต ยังไงก็ ส่งคนมาดูหน่อยได้ไหม
กัลยาโณโอเค กับพระคุณเจ้าพระพยอม กัลยาโณ